สวัสดีครับผม เห็นไหมครับ กู้มันพ่อใหญ่ศึกครับผม อยู่นี่นะครับ มันเพิ่นว่าใส่ปุ๋ยสองสอบ สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ มาเบิ่งยายเย็นลาวกู้มัน หัวน้อยๆ พันธุ์หยังยาย
89 ค่ะ
89 ยังคือยอดขาวไอ้แล่ อย่ามาตั๋ว
เอ้า
ยอดแหล่นั่นบ่แม่นยอดขาว
เขาว่าเนาะ
บ่แม่น
89 เจ้าของเราก็ว่า 89 บ่ได้มีปุ๋ยแล้วนี่มัน
มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยแม่นบ่
แม่น บ่ได้ใส่ปุ๋ย ย้อนมันมีหัวดกกะ
ก็ธรรมดา 89 มันก็ดกอยู่แล้ว
ดก แต่ว่าหัวน้อยมันบ่ มันบ่
มันบ่ได้กินปุ๋ย
พ่อใหญ่ศึกอยู่ไส
ทางน้ำตาล
คอกตัวนั้น เป็นไงพุ่นครับ คอนอยู่ป๊อดป๊อดป๊อดอยู่
มันบ่มีปุ๋ย มันแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียง
เฉลี่ยไร่ละ 3 ตัน
บ่เพียง ได้ไร่สี่ไร่
ก็ซ้ำตัว ข้างล่างก็หัวน้อยเนาะ ของเรา
นี่ล่ะ
89 ครับ ปุ๋ยบ่ถึง ตามมีตามเกิดบ่ยาย พุ่น หยาดพิรุณกองดากองต้องอยู่พุ่น นี่พนักงานใหม่ยายเย็นๆ เนี่ย เจ้าบ่กู้ของเจ้าง่ายบ่ยาย ปีหน้าหาคนใหม่ไปปลูกเด้อ ฮะ ข้อยขี้คร้าน เอาก็แม่นตัว นี่ครับผม หัวมันครับ ครับผม เมืองหยาดพิรุณมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม นั่นแหละครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะ เพื่อน
มักไผมักมัน
นะครับ เร่งกับเมีย
ก้อย ก้อย
ก็แบบเจ้าเราบ่มักไส้กรอก
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แล้วเนี่ย
จึดจึดจึด กะส่ำนั้น
หมูตัวนึงนี่หลายกว่าหมู 100 โลน่ะ ไม่มีเนี่ย
<laughs> เพราะว่าส่ำแบ้นี่แหม ส่ำแพะนี่ตัวน้อย แต่ว่าเป็นตาฆ่าง่ายเนาะ ส่ำนี่ล่ะ จั่งบ่เปลือง นั่นน่ะ โอ้ย จ๊อก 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 เอาแล้วโลด
ได้ขวดใหญ่สองตัวก็ติ
ครับผม คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เลยครับ สวัสดีครับ ยายครับ บ๊ายบายแม่ เอายายนี่